ขอโทษ พอเราได้ธุรกิจแล้วเราทำไงต่อครับ สอนไปแล้ววันนี้ ค่อยๆคิดดีๆ หาอะไรต่อ พอได้ธุรกิจละ
หา keyword
เออ ถูกปะเพราะว่าสินค้าหนึ่งอ่ะมันมี keyword เดียวเปล่า
มีหลาย keyword
ไม่
ใช่ แต่ keyword บาง keyword มันเกลอไปไหม
มันเกิดไปทำให้คนหาไม่เจอ
แต่ถ้าเราเลือก keyword ที่น้อยๆ แล้วมันขายดีได้ มันมีประโยชน์ปะ
มี
อืม
ตอนนี้หาเป็นยัง
เป็น
เป็นแล้ว
มีเครื่องมือหา keyword ให้ไหม
มี
มี
เราสามารถเอา keyword ไปประมวลวิเคราะห์ใน Google ได้ไหม
ได้
ได้
ดูคู่แข่งได้ไหม
ได้
ได้
ไปกองกันแล้วกันตัวใครตัวมันละ แต่สุดท้ายแล้ว keyword ที่เราเลือกมา keyword นั้นต้องขายดีด้วยไหม
ไอดี
ใช่
จำได้ไหมมันต้องย้อนไปกระบวนการแรกไงตอนที่เราคิดว่าธุรกิจนี้ผ่านอะเอา keyword ตัวนั้นไปดูว่าถ้า keyword นั้นมันขายไม่ได้ด้วยเราเอาไหม
ไม่
ไม่เอานะบางทีเรามีนะผมเคยเจอเคสแบบ เจอประมาณ80อะคู่แข่ง80เองน่าสนใจมาก search ยังไงก็เจอแน่แต่พอเราไปเช็คว่าขายดีอะโหแบบทะลุแสนหมดเลย อย่างนี้ work ไหม
ไม่ work
ไม่ work คือเหมือนลงน้อยจริงด้วยแหละข้อดีแหละแต่ว่าคนไม่ซื้อ แต่ถ้าเกิดน้อยด้วยแล้ว ตัวเลขดีด้วยถือว่าเป็นไง
รู้สึกไม่ยาก
เป็น keyword เทพเลยวะ
อืม
แต่อีกประเด็นหนึ่งสินค้าเราต้องถ่ายรูปเป็นไงด้วย
ถ่ายรูปขึ้นถ่ายรูปสวย
จัด สวย
สวยด้วยนะ โอเคตอนนี้แปลว่าตอนนี้กลับไปคิดว่าหาสินค้าเป็นหา keyword
ได้
ลง keyword ที่ไหนก็รู้แล้วใช่ไหม3ที่ที่เราคุยกัน
ใช่
ชื่อใช่ไหมแล้วก็ตัวรายละเอียดสินค้าแล้วก็ search term แล้วเราก็ดูว่าตัวไหนเป็นยังไง แล้วก็ทำยังไงให้เราชนะใน keyword นั้น
ใช่
ทันนะที่หมอกันตัวอย่าง
ครับ
มีล็อกหนึ่งคนมีแสนกับคนมีพัน ถูกป่ะ Amazon จะเลือกใคร
ครับ
พัน
ฮะเลือกพัน
เอ้ยขอโทษค่ะโทษค่ะเลือกแสน
<laughs> เออเลือกแสนไงถูกป่ะในการวาง keyword ไงถูกป่ะโอเคสรุปอันนี้หัวใจก็มีอยู่แค่เนี้ย Amazon สินค้าไม่ต้องคิดมากนะครับ จบละ แต่สรุปวันนี้อ่ะคิดว่ากลับไป Amazon ทำได้ปะ
ทำได้
ต้องได้
<laughs> ทำได้นะ แต่ผมบอกอย่างหนึ่งที่ความยากไงจำได้ไหมลำดับจัดร้าน merchant
ต้องอดทน2 เดือนแรก
ต้องอดทน
ใช่แต่ถ้าคุณวิเคราะห์ keyword ดีๆอาจจะขายได้ปะ
ได้
แต่คุณต้องยอมรับนะถ้าคุณไม่ขยันลงคุณวิเคราะห์ keyword ไม่ดีเดือน2เดือนแรกมันขายยากปะ
ไม่ยาก
3 เดือนอย่างที่เราคุยกันเราต้องเข้าทุกวันจำได้ปะ
ครับ
นะครับก็มีอะไรก็มีกลุ่มไลน์ทักได้นะฮะแล้วก็มาเรียนซ้ำดูตามตารางถูกป่ะ ติดอะไรก็ไลน์ส่งภาพมาอยู่ที่ไหนในโลกนี้ก็อยู่อเมริกาก็ส่งไลน์มาได้ถูกป่ะ นิดนึงในนี้ใครเล่นไลน์ทางคอมป่ะ
ยังไม่ได้ลงเลยค่ะคุณแบง อาจารย์บอกแล้ว
ผมแนะนำลงไลน์ทางคอมพี่ แต่ว่าพี่ต้องไป register ไลน์ในมือถือก่อนนะ ใส่ register อีเมลก่อน ข้อดีพอเรา register อีเมลอะเวลาวันหลังเราเปลี่ยนมือถืออะข้อมูลกลุ่มอะไรไม่หายเลย แต่ถ้าเกิดเราไม่ register นะ พอเราเปลี่ยนมือถือใหม่อะคุณกลุ่มหลุดเพื่อนหายหมดไม่ดี ยังไงก็ควรจะ register แต่ว่าพอเรา register เสร็จปุ๊บ เราไปโหลดไลน์ทางคอม แล้ว sign in ด้วยอีเมลที่เราทำแล้วก็password ที่เราตั้งข้อดีคือ เวลาพิมพ์สังเกตเวลาคุยกับผมทางไลน์อ่ะผมพิมพ์เยอะและเร็วไหมเพราะผมไม่ได้ใช้มือถือฮะยกเว้นเคสที่แบบผมอยู่นอกบ้าน ถ้าผมอยู่นอกบ้านส่วนใหญ่บางทีผมพูดด้วยถ้าขับรถ แต่ถ้าเกิดอยู่บ้านนะผมพิมพ์เร็วมากเพราะผมพิมพ์ทางคอม ไปดาวน์โหลดได้เลย แล้วก็sign in เวลาคุยกัน ข้อดีกันมันคือ ถ้าเราใช้มือถือถ่าย cap ทางเนี่ย
อืม
ภาพบางทีมันมัวมันมืด บางทีเราเล็งตั้งนานภาพไม่สวยเลย แต่ถ้าเรา print screen หน้าจอคอมพิวเตอร์ แล้วส่งข้อมูลภาพไปทางไลน์ภาพชัดปะ
ใช่
print screen เป็นปะนั่นแหละ แล้วเราก็ส่งทางไลน์ทางคอมนะฮะภาพจะชัด แล้วเวลาถามอะไรไป บางทีถ้าเราไม่มีภาพไม่รู้คุยไม่รู้เรื่อง แต่ถ้าเกิดเอา cap ภาพ แล้วส่งภาพให้เราเห็นมันคุยกันรู้เรื่องปะ
อืม
นะครับ ก็ไม่มีอะไรละก็ลุย <laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ